นี่วันนี้ผมพาแว้น รอแป๊บสนามผมกำลังไปซ้อมรถดูเวลาด้วย5 ทุ่ม พรุ่งนี้ตื่นแข่งรถตี 5แต่งตัว
ดูท่าขับรถของเขานะครับ เปิดกระจกหน่อยดิ
ทางไงทางโล่งเนี่ยพร้อมซ้อมรถเลยพวกเนี้ยไม่ต้องนอน
เปิดกระจกหน่อย
ไม่ซ้อมพร้อมแข่ง ดู เอาข้างนี่
เปิดให้หมดเลย เออ นี่นะฮะแล้วดูท่ามันขับรถนะฮะ
ชิวอ่ะแม่งถนนไม่มีรถอ่ะทุกคนดูโอ้โห ผมนี่ติดคอนเทนต์นะเนี่ย ไปลงใน TikTok เหรอ
นะ
ลงใน TikTok เหรอ
เออ ลงได้ปะล่ะ
ได้เสมอ
เออ
หล่อดีโอ้
รู้สึกยังไงครับเห็นท่าขับรถของเพื่อน
ชิวๆมัน
ชิวๆมัน
ดีจะตายผมอ่ะ
นี่คือท่าขับรถนะฮะ
แล้วเตี๋ยวว่าเก่งบ้ามาผมอ่ะไม่เก่งใช่ปะล่ะ นั่นน่ะมันเป๋โชว์ด้วยโอ้
ฉันได้แต่ อยู่ใกล้เขา มุมที่เขาจะมองไม่เห็นฉันเลย
โอ้ยเรียกแว้นนะ
จะมีไหมสักวัน แววตาเธอนั้นจะเปลี่ยน สะท้อนภาพคนไกลไกลอย่างฉันได้แต่มองเธอข้างหลังตรงที่เดินดูซ้ำๆได้แต่ส่งใจไป
ถึงสุพรรณแล้ว วันนี้ขับไปกี่โลพูดไป
2,000 กว่าโลครับ
เนี่ยโอ้โหผมนี้ยังได้ต่ออีกเรื่อยๆนะเนี่ย
จริงว่า
โนะ ถ้ามีน้ำมันแบบว่าสัก500-600 ลิตรแล้วผมไปได้เรื่อยๆทั่วไทยไปได้เนี่ย
อะไรนะ
ผมไปทั่วไทยผมยังไปได้ขี่ชิวๆนะ
เชื่อครับ ดูจากท่าแล้วผมเชื่อคุณเลยครับ
แยกต้องขาขึ้นหน่อย
แยกนะฮะ ได้แยกไปไหนเนี่ย
แยกไปโรงเรียนกีฬาครับถึงบ้านแล้วครับ
รู้สึกไงบ้างครับเวลาขับรถ
ชิวๆผมมาโอ้โหของแท้พูดเลยของแท้
มา
หามาหามาหามา
ไปได้ที่ไหนไรบ้า
หามาหาผมดิ
อ๋อมันต้องไปใช่ไหม
ใช่เป็นไงโอ้ระดับเซียน
ลืม
อุ้ยสาวสาวเปิดจกเล่าไอพิมพ์แซวเล่า
มากับผัว เห็นหน้าแล้ว
อะไรนะ
มากับผัว
กูไม่แซวแล้วกูรักแฟนคนเดียว
มึงไม่ทันแล้ว